รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Legend ศูนย์แปดปะทะ Legend ศูนย์เจ็ด
ที่เกมบอลนี่จุดแข็งเขาคือความแข็งแรงแน่ๆ
แกมาสายจ้ำปรับล็อกอยู่แล้ว
เฮ้ย
เก๋าเว้ยเก๋าเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันเหมือนได้ทั้งคู่เลยอ่ะ
โอ้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ผู้ชนะก็คือ Legend ศูนย์เจ็ด ค่ะ
ปั๊มจับล็อกทุ่มโอ้โหมันก็มีความน่ากลัวครับแต่ว่าบนเวทีมวยไทยไม่ได้กินผมหรอกครับ
ก็เป็นธรรมดาคนที่ต่อยมาเยอะก็ต้องมีประสบการณ์ที่มากกว่าอยู่แล้วครับ
Legend หนึ่งหก ปะทะ Legend ศูนย์หก
อุดมเล็กคนนี้เป็นมวยที่ค่อนข้างมีประสบการณ์เยอะ
สวัสดีครับผมสุรสิทธิ์ กินเกษรครับชื่อเล่นชื่อต๊อปอายุสามสิบห้าปีครับ ผมเป็นนักมวยตอน เจ็ดแปด ขวบแล้วครับอาวุธของผมมีเตะต่อยผมครบเครื่องครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ผมเป็นนักมวยที่อายุมากที่สุดอายุมากนี่ยิ่งมากยิ่งสะสมประสบการณ์ครับ
คนที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยมันจะได้เปรียบเขาสามารถเอาหน้าตาขู่คู่ต่อสู้ได้
โอ้โหเร็วเว้ย
เห็นพี่ต๊อบเข้าไปก็เอ้ยอยากเห็นว่าเขาแข็งขนาดไหนอยากรู้ว่าเขาเหนียวขนาดไหนครับ
เอาเอาเอา
บาสเกตบอล
อ่าฉลาดอ่ะ
เขาได้บอลก่อนแล้วเขาของบอลได้ดีกว่า
เอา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 เอ้ย อืดไว้
เอ้าโดนแย่งเหรอ
เบาเบาเบา
อายุเยอะก็กระดูกแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอตัวใหญ่ด้วยครับ
Good strength.
ถ้ามองทางด้านรูปร่างก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับแต่เกมแบบนี้มันอยู่ที่วิธีคิด
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ผมไม่ได้กอดอย่างเดียวครับ คือผมวิ่งด้วยโยนด้วยผมทุกอย่างครับ
ยี่สิบวิ
ยี่สิบวิเอา
มันก็ต้องใช้ทั้งความแข็งแรงทั้งเทคนิคแล้วก็ไหวพริบ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยฉลาดเล่น
เทคนิคก็น่าจะความไวผมนี่แหละครับ
และผู้ชนะในคู่นี้ได้แก่ Legend ศูนย์หก
ไข่ข้าใครอย่าแตะ
เหนียวจริงครับพี่ต๊อบแข็งด้วย
แง่ย่าว่าไข่แข็ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่การล็อกบอลของเขาครับ
Legend ศูนย์เก้าปะทะ Legend หนึ่งห้า
โอ้ย
อุ้ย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 
เอาเลย
เขาได้บอลก่อนครับ
น้องหมายเลขเก้าขึ้นไปเหมือนตกใจทีนี้ก็โดนเป็นเกมของคู่แข่งเขา
โอ้ยโอ้ย
เหนียวเว้ยเอา
โอ้โหแข็งแรงทั้งคู่
ผมก็พยายามตะโกนบอกแกะก่อนแกะก่อนอย่าเพิ่งไปรีบ
แกะก่อนต่อเข้าไปพี่ต่อเข้าไป
เอาเอา
เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยอุ้ย เอาหลุดหลุดหลุด
เขาน่าจะหมดแรงครับผมเลยเอาขาสอดเข้าไปแล้วก็ดึงกลับมา
เอาแล้วเว้ยอยู่แล้วล็อกขาเลยเอาเรียบร้อยเอา
ไปเกมพลิกว่ะคู่นี้
เบอร์ศูนย์เก้าแกฉลาดครับแข็งแล้วล็อกบอลได้เหนียวครับ
ผู้ชนะในคู่นี้ Legend ศูนย์เก้าค่ะ
สุดท้ายผมก็ชนะครับ
Legend หนึ่งหนึ่งปะทะ Legend ศูนย์สี่
สวัสดีครับซอเอสซีครับไม่เคยเล่นเกมแบบนี้มาก่อน
ความกลัวไม่มีครับตื่นเต้นมากกว่าเราไม่เคยครับ
อุ้ยซอยสี่แรงเยอะมากเลยอ่ะ
ฉลาดแก้แขนออกเลยเว้ย
อุ้ยเฮ้ย กอดไว้
ต้นๆผมก็อาจจะโดนก่อนครับแต่ผมน่าจะเอาคืนได้ครับ
มุมไม่ดีมุมไม่ดีเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยพลิกไปพลิกมาเฮ้ยเฮ้ยหลุดเลย
มันเดาเกมไม่ได้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะตลอด
โอ้โหมันสนุกมันเชียร์มันเลยอะ
สี่สิบวิ เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยเขามีไหวพริบ
ผมก็ต้องหาวิธีป้องกันไว้เรื่อยๆครับถ้าเราครองบอลได้ต้องนอนทับอย่างเดียวทำยังไงก็ได้คือให้ตัวเราอยู่บนลูกบอล
อุ้ยอุ้ย
เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยมันพลิกสถานการณ์จากเป็นรองพลิกขึ้นมาชนะแก้เกมได้
มันมากเลยนะคู่นี้สูสีมาก
บางคนเจอคู่ต่อสู้ล็อกไข่ไว้เนี่ยแก้ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง
Legend ศูนย์สามปะทะ Legend หนึ่งสอง
โอ้ยเตะไม่ไป
เตะผิดข้างครับ มันไม่ออกมันไปติดขาพีเอสแล้วพีเอสลงไปล็อกเลย
Can be difficult for him to get it back.
ผู้ชนะในคู่นี้คือ Legend ศูนย์สาม ค่ะ
ม้วนเดียวจบ
จะมีหลายคู่เลยที่เห็นว่าม้วนเดียวจบ
Legend ศูนย์หนึ่งปะทะ Legend หนึ่งสี่
เบอร์สิบสี่ได้แล้ว
Very close.
และผู้ชนะในคู่นี้ได้แก่ Legend หนึ่งสี่
กติกาบอกว่าคนสุดท้ายที่โอบบอลเยอะที่สุดจังหวะนาทีสุดท้ายผมก็คิดว่าผมโอบบอลได้เยอะที่สุด แต่ว่ากรรมการเขาตัดสินอย่างนั้นก็ไปเป็นอย่างนั้น
Legend ศูนย์ห้าปะทะ Legend หนึ่งสาม
คิดตั้งแต่ขึ้นไปว่าผมจะต้องเกาะบอลให้ได้ก่อนเขา
โอเค
เออล็อกอยู่เว้ย
ผมใช้วิธีเกาะไว้แล้วก็เอาขาหนีบไว้แล้วก็แขนกอดไว้แน่นๆ
แกะออกมาแกะออกมา
เราจะแก้ยากหน่อยเพราะว่าเขาแขนขายาว ผมเป็นคนหนาแขนขาสั้น เวลาโอบผมจะโอบได้น้อยกว่าเขา
โอ้ยกกไว้แน่นเลยอะ
ต้องใช้สมอง ต้องใช้เทคนิคแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
Here we go, good move, come on.
เป็นรองอยู่นะ เราต้องพลิกเกมมันมาให้ได้ อย่ายอมจนวินาทีสุดท้าย
สาม สอง หนึ่ง
The game is hard. You need to be strong to win.
ผมชิวๆครับ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
พวกเราเห็นถึงความตั้งใจของพวกคุณ มีหลาย ๆ คนทำได้อย่างเต็มที่ แต่หลายคนก็ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าที่ควร
ผมมาต่อยมวยไม่ได้มาเล่นเกมอันนี้อันนี้ ผมต้อง save ตัวเองด้วยเผื่อผมเจ็บผมอะไรมาเป็นปัญหาอีก
การที่โค้ชบอกให้คุณตั้งใจ เพราะว่าคะแนนที่คุณได้ในวันนี้มีผลในภารกิจหน้า วันนี้ได้โอกาสแล้วก็อยากให้เขาทำให้ดีที่สุด เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพ และตอนนี้นะคะ จะขอประกาศผลผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด สอง อันดับ ผู้ที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งได้แก่ Legend หนึ่งศูนย์ เบอร์สิบนี่คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งคะแนนดีทุกเกมเขาก็เลยแบบลอยลำเป็นที่หนึ่งไปเลย และผู้ที่ได้อันดับที่สองได้แก่ Legend ศูนย์แปด สองคนนี้มีความแข็งแกร่งที่แบบใกล้เคียงกัน และในวันนี้นะคะ เรามีโค้ชทีมดำและทีมแดง โดยโค้ชขาวผ่องจะดูแลทีมดำและโค้ชมนัสจะดูแลทีมแดง Legend หนึ่งศูนย์ คุณได้รับสิทธิ์ในการเลือกโค้ชของคุณค่ะ
I don't know Mister Before, but in the game he support me. That's why I choose him.
For you. นักมวยโมร็อกโกเขาโหนบาร์ได้เยอะ แสดงว่ามวยตัวนี้หมัดดี ผมเชื่อว่ามวยคนนี้จะชนะคู่ต่อสู้ด้วยการต่อยหมัด
อันดับที่สอง Legend ศูนย์แปด คุณจะต้องไปอยู่ทีมโค้ชมนัสโดยปริยายค่ะ
ถ้าผม ได้ที่หนึ่งผมก็ยังจะเลือกโค้ชมนัสเหมือนเดิมครับเพราะว่าแกมีเทคนิคในการออกหมัดเยอะมากครับ
ในฐานะโปรโมเตอร์วิวขอให้โค้ชทั้งสองท่านได้รับสิทธิ์ในการเลือกลูกทีมของตนเองค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นครับเขาจะเลือกใครมั่งเขาจะเลือกเราไหม
ผมอยู่ฝั่งไหนก็ได้ผมพร้อมถวายหัวให้ได้อยู่แล้ว
จะเริ่มต้นจากโค้ชขาวผ่อง
เลือกเลยนะครับ
เลือกได้เลยค่ะ
เดี๋ยวดูหน้าดูตาก่อนสเปคของโค้ชเนี่ยมันจะมีอยู่ในใจแล้วล่ะว่าถ้าคุณเห็นนักมวยเป็นอย่างเงี้ยคุณจะเลือกเขาไหม ผมเลือกคนแรกคือศูนย์หกครับ ศูนย์หกเนี่ยเขาเป็นมวยมีประสบการณ์ดูลักษณะการคุมเกมต่างๆโอกาสชนะเยอะ
โค้ชมนัสทีมแดงค่ะเลือกค่ะ
ผมก็มองไปที่พี่มนัสด้วยนะครับแกก็ส่งสายตามาที่ผม
สิบสามครับ Legend สิบสามอายุน้อย ผมชอบครับ
ดีใจมากๆครับผมชอบพี่แกครับว่าผมติดตามแกมาตั้งแต่แกชกโอลิมปิกแล้ว
สิบสองครับ
ได้อยู่ฝั่งทีมดำครับดูดุดันดีครับ
สามครับเขาน่าจะมีพื้นฐานมาดีเพราะครอบครัวเป็นนักมวยกันหมด
ศูนย์หนึ่งครับหลายๆคนที่ผมเลือกในวันนี้ผมมองด้วยศักยภาพที่ตัวนักมวยเขามีศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
ทีมแดงค่ะ
อะไรสิบห้าครับ สิบสี่ ศูนย์เก้าครับ
ผมชอบตำรวจเบอร์เจ็ดครับ
ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เลือกผมก็เลือกโค้ชขาวผ่องครับ
เบอร์สองมาเราฝรั่งมาอยู่ในทีมสักคน
คนสุดท้ายขอสิบหกครับหนึ่งหกเนี่ยที่เลือกเพราะมันจำเป็นต้องเลือก
ก็ไม่เสียใจครับอยู่ที่ไหนก็ได้
นั่นก็หมายความว่า Legend ศูนย์ห้าคนสุดท้ายคุณต้องอยู่กับโค้ชมนัสค่ะ
มาเลยเหลือคนสุดท้ายไม่ต้องเลือกแล้ว
ผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าก็แบบแอบมีน้อยบ้างเขาไม่เลือกผม
บรรดาลูกศิษย์ผมทั้งหมดที่ผมเลือกเนี่ยผมดูจากโงเฮงเพราะแต่ละคนเนี่ยโงเฮงนักมวยเงินแสนทั้งนั้นผมเชื่อว่าทุกคนที่ยืนตรงนี้มีสิทธิ์ได้แชมป์
ทีมผมต้องเป็นแชมป์อยู่แล้ว
ทีมสีแดงผมมองดูแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ
ที่เลือกน้องๆมาเพราะพี่มั่นใจเรามวยฝีมือไม่ต้องไปใช้แรงเยอะใช้ ไอ คิว บัสมองอย่างเดียว
มนัสบุญจำนงเป็นแชมป์มวยสากลสมัครเล่นแต่ประสบการณ์การชกมวยไทยเนี่ยมนัสมีไม่กี่ครั้งผมเนี่ยแชมป์มวยไทยแชมเปี้ยนมวยไทยเวทีลุมพินี
แต่ทุกวันนี้ก็สอนพวกระดับแชมป์นะครับมวยไทย
พี่เป็นตำนานก็จริงแต่ผมอะ double ของตำนานนะครับ
คิดให้ดีเตรียมให้ดีถ้าคุณทำไม่ดีผมจะ เด็ดหัวคุณ
สนับสนุนโดยไทยสมายบัส
In order for you to become legends and professional fighters, you have to conduct yourselves. Today, I'm going to take you through a professional program.
If you trust the process and you stick with it, you will get the most out of it. So there are three pillars to strength training. It's mobility, stability, and strength.
สำหรับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมเข้าคอร์สกับโค้ชฟรานซิส
โปรแกรมที่เขาจะให้ทำในวันนี้ก็คงจะเคยทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าเขาจะให้ทำแบบถูกวิธีค่ะ เขาก็มาปรับในเรื่องของท่าทางต่างๆ ในการออกกำลังกายให้กับนักมวยอะค่ะ
You're gonna hold the band like this, okay? You're gonna straighten it and wrap it around your hands, and then you're gonna do dislocates. Bring your arm into a full range of motion, okay? All the way to the back and then all the way to the front.
อันนี้จะเป็นการบริหารเป็นการยืด
โค้ชฟรานซิสให้ทำเกี่ยวกับการยืดเหยียด สองสามท่าครับ
อันนี้ผิดดูนะคะ ยกขึ้นไปด้านหลังดึง กลับมานับหนึ่ง
พวกต่างชาติ basic เขาซ้อมไม่เหมือนมวยไทย ประเทศเราเขาจะเน้นออกขาได้กำลังขา ยืนแข็งแรง ยืนหลักดี แต่ว่าฝรั่งเขาจะ basic ท่อนบน
นักมวยอ่ะจริงๆต้องทำทุกครั้งเลยก่อนที่จะซ้อมเพราะว่าไหล่เนี่ยมันติดคนที่ทำไม่ได้ก็คือติดละนั่นแหละคือติด
Other people in the boxing is not good as much.
เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้เลยไม่เคยว่าอ๋อมันแบบนี้เหรอมันแบบนี้เหรอ
ไม่เราต้องตึงอย่างนี้ค่ะ ไม่ไม่งอไม่งอ
ปกติยืดเหยียดอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่านี่ยืดกับยางครับ
Straight like this. Try and squeeze by pull, pull, pull.
โอ้โหมันได้หมดเลยรู้สึกถึงหมดทุกส่วนเลย
ดีมากอันนี้เริ่มดีละเริ่มคล่องแล้วใช่ป่ะตอนแรกมันติดใช่ไหมพอได้ยืดเนี่ยมันจะดีเนี่ย
เออมันถึงมากเลย
ทำแล้วมันกึบกึบเลยอ่ะ
มันดังก๊อกเลยข้างหลัง
พอเราได้ฝึกปุ๊บเราเริ่มใช้หัวไหล่มากขึ้น
สองสามทีแรกโอ้ยชิวครับ พอจะถึงสิบปุ๊บอุ้ยแข็งแล้วเริ่มแข็ง เริ่มเมื่อยครับ
เป็นท่าที่เหมือนจะง่าย แต่ว่าจริง ๆ มันเหมือนยืดตรงจุด
No, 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 no pull, no pull. Just over, over, over. Ah, yeah, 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 good.
ก็สนุกดีครับ ได้อะไรใหม่ๆ ถ้าได้ยืดได้วอร์มแบบนี้กล้ามเนื้อก็จะดีกว่าที่เราทำครับ
Power, five, six, seven, eight. They have to work extremely hard, and everything that they do, they have to do it with intent. Okay, find a space on the floor, and then you're gonna go into a press up position like this. And then elbow, bring it to the floor. Oi. Oi.
เป็นท่าคล้ายๆวิดพื้นครับ แต่ว่าเอาแขนเท้ากับพื้น แล้วก็เท้าข้างหน้าครับก้าวออกมาข้างหน้าเหมือนท่าวิดพื้นนะครับ
Take your time, do it with me, stay together, stay as a team. Back, keep that leg up, leg up, back leg, back leg. This one, this one, this one.
ผมก็คิดว่ามันยากนะครับ
If you put Thai athletes or any martial art in another activity that's different to how they usually train, they will struggle. Elbow, floor, floor, floor. Ah, no, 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 no.
ภารกิจเนี่ยจะเป็นตัวทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ถึงศักยภาพของนักมวยเบื้องต้นได้ Now you can see like Muay Thai don't have like flexibility.
Not so good, not so good. As a martial artist, and it's quite concerning.
บางทีคือการฝึกซ้อมมันต้องมีคนช่วยซ้อมให้
This part, we're gonna prepare you mentally and physically. Face the person that you're gonna be fighting. So you're gonna work at a hundred percent intensity for forty-five seconds. So if I'm fighting number six here, I'm gonna go bam, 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 as fast as I can, okay?
มันก็เหมือนวัดกันดีอะ
So forty-five seconds, shadow boxing, five push-ups. For them to get to that next level, or what's holding them back now is their physical strength more than anything.
พร้อมนะคะ สี่สิบห้า วินาที เริ่ม
Eye contact, guys, keep it going. Get close to them if you want, it's up to you. twenty seconds left, keep going. Guys, speed, ten more seconds, keep going. Three, two, go.
วิดพื้นห้าทีค่ะ
All the way down, all the way down, wait. What's this?
มันไปแต่ช่วงล่างว่ะ
Boom, boom.
ส่วนหนึ่งเขาให้วิดพื้น
คนนี้ตลก
ผิดผิดถูกถูกว่าครับ
No, again, come on, down, hum, down, down, down. All the way. Down. Up, two. Again, down. One more, down.
ก็เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าปกติแล้วไม่เคยวอร์มไม่เคยยืดแบบถูกวิธี
สนับสนุนโดย ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน
ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบหก คน เข้าสู่ฐานปฏิบัติการที่ สี่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ในฐานนี้ทีมสีดำและทีมสีแดงจะต้องช่วยกันผ่าด่านทั้งหมด แปด ด่าน
โห เจออะไรวะเนี่ย
ฐานดูยากมากครับ
ด่านที่ยากที่สุดผมให้ด่านกล้าโรยตัวครับ แต่คงไม่ใช่ปัญหา เพราะผมก็ทหาร สวัสดีครับ ผมสิบโทภัทรพลแก้วประสงค์ครับ ลืมตาเหมือนจำความได้ก็เหมือนอยู่ในค่ายมวย พ่อแม่ปู่ย่าทวดเป็นนักมวยทั้งบ้าน มวยมันสร้างทุกอย่างให้เหมือนกันจำความได้ก็คือมีเงินก็เพราะมวย
ว้าวโค้ชแบบโคตรเท่เลย
พวกคุณเห็นกิ่งไม้นี่ไหม ไม้แท่งเดียวหักง่ายมาก แล้วคุณเห็นกิ่งไม้พวกนี้ไหม ไม้ที่มัดรวมกันมีพลังทำลายยาก ดังนั้นในฐานปฏิบัติภารกิจนี้ เราใช้คุณทำงานกันเป็นทีม
ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ได้ทำอะไรมีความสามัคคี
และเพื่อเลือกว่าใครจะได้เล่นเกมนี้ก่อน เราจะให้โค้ชทั้งสองทีม ได้ออกมาทำการ เป่ายิงฉุบ
ทำไมแบบก็ไม่หาวิธีอื่นที่มันแบบยิ่งใหญ่กว่านี้อะพี่เป่ายิงฉุบกันมันก็เหมือนเด็กน้อยเล่นกันนะครับ
โค้ชวิวนี่นักมวยนะ
การเป่ายิงฉุบก็ต้องใช้ไหวพริบไงคะ
โอ้ย
เอาเอาเอาลองดูลองดู
มาเลย
กันยียาวปากกระเป๋ายิงฉุบกันยียาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
และนั่นก็หมายความว่าทีมของโค้ชมนัสทีมแดงจะได้เล่นฐานนี้ก่อนนะคะ
ครับเห็นฐานภารกิจก็เครียดเหมือนกันกดดันเหมือนกันแพ้ชนะไม่สำคัญครับทำให้เต็มที่ทำออกมาให้มีความสุขเดี๋ยวผลงานมันก็ออกมาเองครับ
ผมมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนต้องพาทีมให้ชนะให้ได้
Wait for my whistle. Three, two, one.
ไป ไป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 เร็ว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 ด่านแรกมันใช้ความเร็วความคล่องตัวแล้วใช้กำลังข้อแขนดึง ไปเร็วกันนี้เร็ว
ผมแข็งแรงที่สุดครับก็คอยอยู่ด้านหลังคอยช่วยเหลือผลักเพื่อนไปข้างหน้า
มาเร็วเร็วเร็วนะมาเร็ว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 
ผมตัวเล็กกว่าเพื่อนมันสูงอ่ะผมโดดไม่ถึง
โดดปุ๊บ
พี่เขาเป็นห่วงผมด้วยผมก็เลยง่ายขึ้น
เบอร์ศูนย์สามดูแลเพื่อนดีมาก
มันเป็นเกมที่สามัคคีครับที่ต้องไปเป็นทีม
เวลาผ่านไปแล้วสามสิบวินาที
รู้สึกกดดันครับเพราะว่าต้องแข่งกับเวลาเพราะว่าต้องไปช่วยเพื่อนๆให้ทันครับ
ไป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 ลุงลุงลุง
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
เร็ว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 ดิ
ขาผมมันไปพลาดไปติดอยู่ข้างหนึ่งครับเลยทำให้อาจจะช้าไปนิดครับ
เร็ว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 ไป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 เร็วตะข่ายยากหน่อยเพราะมันทำให้ย้วยอ่ะถ้าคนปีนขึ้นไปปุ๊บมันจะอ่อนโน้มไปโน้มมา
ยากมากครับผมแต่ก็ผ่านไปได้ครับ
แต่ละฐานมันก็จะมีความยากแตกต่างกันแต่สำหรับผมไปยากตรงที่ปีนไต่เชือกครับ
ด่านนี้ก็จะยากหน่อยปีนแล้วนี่มันต้องใช้ความแข็งแรงเยอะ
ต้องแก้เกมให้ได้ต้องทำยังไงจึงไปรอด ก็เลยใช้ขาเกี่ยวไม่ให้ลื่นแล้วผมก็ใช้แขนเดียวเนี่ยดึงตัวผมทั้งตัว
เร็ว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 กว่านี้หน่อยเร็ว
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
คนแรกน้องมันผ่านไปแล้วก็วิ่งกลับมาช่วยประคองเพื่อนที่ไม่ได้ไปด้วยกัน
เบอร์ศูนย์สามนี่เกือบจะชนะอยู่แล้วนี่กลับไปช่วยเพื่อนอีกทีมเวิร์กดีมาก
ถ้าไม่มีพีเอสก็น่าจะยากอยู่ครับ
มันเป็นเกมที่ต้องไปเป็นทีมถ้าเข้าต้องเข้าด้วยกันแพ้แพ้ด้วยกันชนะชนะด้วยกัน
ไปเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้กลับมาเอา ไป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 เร็ว น้องทุกคนทำกันได้ดีมากคือไม่ทิ้งกันเลยไปก็ไปเป็นทีมเข้าเส้นใจก็เข้าเป็นทีม
ค่อยๆทำค่อยๆเล่นค่อยๆไปพลาดขึ้นมาแล้วเรามันจะไม่ดี พูดถึงการวางแผนเนี่ยเราเป็นนักมวยเราจะเล่นโดยขาดการระมัดระวังไม่ได้
Ready three two one
แกปีนได้เร็วครับ
มั่นใจนะครับเพราะว่าลูกทีมแต่ละคนคือดูดีกว่าทีมสีแดงครับ
อุปสรรคอยู่ที่ส่วนสูงครับโดดปุ๊บมันจะลื่นดีพี่เขามาจับก็เลยไปต่อได้
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
ที่เป็นอุปสรรคที่สุดก็คือมีขาไปเกี่ยวไปติด
ระวังนะระวังหาตัวเองด้วยระวัง เท้าพลิกขึ้นมานี่ปัญหามันจะใหญ่แล้วมันก็จะมีผลไปถึงการชกมวย ผมไป save เขาผมกลัวว่าเขาจะพลาด
ทีมนี้เร็วมาก
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
ช่วยเพื่อนไม่ได้พี่ยังไม่ผ่านเลยช่วยไม่ได้
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกติกากีฬานี้คือกีฬาที่สามัคคีกันครับไม่ใช่กีฬาเดียวครับ
หมายเลขหกเขาแข็งแรงแล้วก็ไอการแข็งแรงของเขาเนี่ยเขายังกลับไปช่วยคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ได้
เร็วอยู่เร็วอยู่ทีมนี้
ทีมผมค่อนข้างจะเหนือกว่านะครับเพราะมีผมอยู่ในทีมนะครับผมว่า
ทีมที่สองก็เห็นประสบการณ์จากตรงที่พวกผมไปทำถ้าเป็นผมเป็นทีมที่สองผมแพ้ผมก็คงอาย
ไปคนเดียวไปได้เร็วแต่ถ้าไปเป็นทีมไปได้ไกล
และทีมที่ทำเวลารวมได้ดีที่สุดทำได้ ยี่สิบสอง นาที สามสิบ วินาทีนั่นก็คือ ทีม
พวกผมก็มั่นใจว่าทีมพวกผมเป็นทีมเวิร์กนะครับมั่นใจด้วยว่าทีมพวกผมจะชนะ
ทีมดำหรือว่าทีมโค้ชขาวผ่องนั่นเอง ส่วนทีมของโค้ชมนัสนะคะทำเวลาไปได้ ยี่สิบสาม นาที สิบสอง วินาทีไม่สามารถคว้าชัยชนะในภารกิจนี้ไปได้
พูดถึงว่ามันมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
เขาเห็นเราทำก่อนเขารู้เขาแก้เกมไว้รอ
โค้ชขาวผ่อง วางแผนดีครับ support ในหลายๆอย่างครับทำให้เกมมันออกมาดีครับ
และ สิทธิพิเศษของทีมผู้ชนะนะคะได้สิทธิ์จับฉลากเลือกคู่ชกของตนเองค่ะ และผู้ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดของทีมดำ ทำเวลาได้ สาม นาที สิบเอ็ด วินาที นั่นก็คือเบอร์ ศูนย์หก ค่ะ เชิญค่ะ
แบบที่พี่วิวว่า ไม้ก้านเดียวหักง่ายแต่ถ้าอยู่รวมกัน แข็งแรงครับ
และสิทธิพิเศษของคุณจับฉลากเลือกคู่ชกของคุณค่ะ
อยากชกกับ เบอร์ห้าครับความสูงพอๆกันครับน่าจะต่อยได้ง่าย
ใครคือผู้โชคดี
คู่ชกของเบอร์ศูนย์หก ได้แก่เบอร์ศูนย์ สองค่ะ ศูนย์ สอง
คุณแพ้แน่ you gonna lose
ก็ตอนแรกก็ เห็นตัวก็วันๆอยู่นะครับพออยู่ด้วยกันเห็นเขาได้เตะเป้าได้อะไรน่าประสบการณ์อย่างน้อยอยู่ครับ
และคนต่อไปของทีมดำนั่นก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ และคู่ชกของเบอร์ศูนย์หนึ่งได้แก่ เบอร์ หนึ่งสี่
หนึ่งเดียวครับผมก็เคยเจอมาตอนต้นปีครับผมก็ชนะ
เราเคยแพ้เขาร่างกายเราไม่พร้อม
คราวนี้ก็คิดว่าน่าจะชนะอีกนะครับ
ครั้งนี้ผมไม่แพ้แน่นอนครับผม
รีแมตช์เป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และคนต่อไปที่จะได้เลือกคู่ชกเบอร์ ศูนย์สี่ค่ะเชิญค่ะ และคู่ชกของเบอร์ศูนย์สี่เบอร์ศูนย์สามค่ะ
ผมจะลูกบอลได้เบอร์ศูนย์สาม
อยากเจอมานานแล้วผมพูดตั้งแต่วันแรกพูดกับทุกคนว่าอยากจะเจอมันเหมือนกัน
แต่ผมไม่กลัว
ผมจะทำให้รู้จักมวยไทยเลย
และคู่ชกของเบอร์หนึ่งหนึ่งได้แก่เบอร์หนึ่งห้าค่ะ
โดนผมแน่ครับ
ไม่กลัวครับ
คู่ชกของเบอร์ศูนย์เจ็ดได้แก่เบอร์ศูนย์ห้าค่ะ
ก็รู้สึกโอเคกว่าฝรั่งตัวใหญ่ๆ